มีเหลืองเนื้อเปื่อย ออกกองห้าตรงไหนหลายออกกองห้าตรงไหนหลาย นี่ก็จะเป็นน้ำซุป
ปกตินะคะให้ปกตินะเนี่ย
ให้ปกติจ้า
ใครมาก็เท่านี้นะคะเส้นเราไม่อั้นนะคะ
ชิ้นสี่ลูก
ปกติ ปกติถ้วยหนึ่งก้อนนี่ถ้วยละสองก้อนสามก้อนนะคะ
สองก้อนนะคะอยู่นี่ ยายยายยายแป๊ด ยายแป๊ดบอกว่าอะไรนะหยุดโรงเรียนเพื่อมากินอะไรนะ นี่ ใส่กระเทียมเจียว ใส่ต้นหอม โอ้ย เป็นแบบ chef's table เอามาปรุงลูกมาปรุงหำ มาปรุงได้เลย
ได้เลยน่ากินเลย
มาแล้วจ้า
ขึ้นดอก
ยังก็อยู่อยู่โรงเรียนเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยขากหลาย
อ่าเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะหลาย
เออ ลุงจ้า
อุ้ยน่ากินจังเลย
นี่ผัดซีอิ๊วหมู ใส่ถั่วให้หน่อย อันนี้เป็นคะน้าเครื่องในไก่ ไข่ดาวพิเศษ ผัดพริกกระเทียมให้หอม อันนี้จะเจียวไข่ดาว พริกกระเทียมผัดให้หอม กินอะไรดีจ้า ก๋วยเตี๋ยว นี่พิเศษนะ
มีเท้าเนื้อเปื่อยบ่
เนื้อสด
อ่ะโอ้
จ้า ผัดเครื่องในให้สุก ดาวไข่ อันนี้เอาแบบสุกๆอันนั้นก็เริ่มปรุงแล้ว แม็กกี้ น้ำมันหอยซีอิ๊ว ดำ และน้ำตาล และ ขาดไม่ได้คือ ผงนัว อันนี้เป็นคะน้านะคะคะน้า คะน้าข้างใน ใส่คะน้าลงไป ผัดให้คะน้าสุก ข้าวร้อนๆจานนี้ห้าสิบบาทบวกไข่ดาวเป็นห้าสิบนะจ๊ะ น้ำเนื้อ ไข่ดาวอยู่ไหน อย่าเฮียเด้อ ข้าได้ถ่ายคลิปสไลด์ลง มา พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวผัดหมู ใส่จานร้อนๆ อันนี้มีเหลืองหมู กะเพรา มีเหลืองเนื้อเปื่อยจ้า
ถ่ายคลิปบ่
ไทยครับ
ถ่ายคลิปเดียวเลย
เบอร์ กูว่ามันมาริโอฮะมึงเอ้ย เกาเหลาเนื้อเปื่อย เทียมเจียวโรยลงไป หอม อันนี้ไม่เอาลูกชิ้น เอาเป็นแบบน้ำตก พร้อมเสิร์ฟจ้า เสิร์ฟพร้อมข้าวเปล่าจ้า เกาเหลา กินกับข้าวเปล่าเช้านี้ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาเด้อ นี่ผัดซีอิ๊วหมู ใส่ถั่วให้หน่อย